นี่ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับของ
ลากหมูยังไงก่อนตัว
อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างก็ ฮะซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างก็อ๋อ <laughs> มีผักนะครับ เดี๋ยวหารกันเด้อ โตอยากยังเอาเลยหารกันหารกันหารกัน
บ่อยาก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 
เออหารกัน อันนี้ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีนะครับ อันนี้มาซื้อร้านไหนก็
ฮะ
ร้านไหนเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหมาก
มาดเนี่ย
ไอ้พวกที่ให้งานมันเป็นหมาก
น้ำหมากเกาหลีนะครับ
นี่ของไทยอยู่ทั้งนี้
ก็จะมีเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ก็จะประมาณ2,300 วอน นี่จะไปดูโซนของไทยนะครับ อันนี้จะเป็นของไทยทั้งหมด แม่ของฉัน นะครับ แม่ของฉันก็อยู่ 4,950 วอนก็ตก300กว่าบาท
เดี๋ยวพามาไปเสียบไปเบิ้งของผม
คุณนำนะครับสลาวุธ <laughs> วุฒิชัย แห่งเนินคุณท่า
มึงเอากูไปลงยูทูบกันนี่
โอ้ธรรมดาคนดังเนาะ
อู้ผู้สาวเกาหลีเอ้ย
เออย่านอย่างหาเมียไม่โชว์ไปเลย
ที่งานเขา
เออ
เอาผ้าห่มคือมี ลายเดียวนึงวะ
ผ้าห่มราคาเท่าไหร่มึง
45,000
ฮะ
45,000
45,000 45,000ก็ตกอยู่ประมาณ3,000ไม่รู้
บ่ถึง
2,000กว่าบาท
100,000 100,000อ่ะ2,600
เสีย
อันนี้เครื่องของแสนเนาะเครื่อง
อ๋อประมาณ 1,000กว่าบาท
พันกว่าบาท
1,000กว่าบาท
มันก็เอามาหน่อย
นี่ผ้าห่ม
มันคือ
ครับ
เอาไปก่อนนะ ร้ายกับร้ายเดียวกัน
เอาอันไหนก็ได้จัดให้ห้ารถ
ซื้อไปก่อนแล้วเนาะ
ซื้อไปเลย
เอาไปกูละ ต้องกันถือไว้